ครับผมครับสวัสดีครับผมช่างนากรอบพระเนาะครับเนาะ เมื่อนี้จะพามาเบิงพัดลมเพดานโอ้บ่แม่นพัดลมอันฝาผนังเนาะครับเนาะพัดลมฝาผนังแต่ว่าอาการเพิ่นนี่ <coughs> ฝืด ฝืดครับผม หมุนอยู่แต่ว่ามันฝืดบาดนี้ก็สวิตช์ เฟืองสายเพิ่นมอเตอร์เฟืองสายเพิ่นเนาะครับเนาะ มอเตอร์เฟืองสายเพิ่นทำงานขัดๆเนาะครับเนาะเดี๋ยวผมจะมาเช็คนี่แหละ สองอย่างจะพาเพื่อนๆมาเช็คเบิ้งเนาะครับเนาะฝืดกับสวิตช์อันเฟืองสายเพิ่นนี่แหละครับผม ทำงานขัดๆเนาะครับเนาะ เดี๋ยวเราจะมาลื้อกันเบิ้งเนาะครับเนาะมาทดลองเบิ้งก่อนแต่ว่าหมุนดีอยู่เด้ครับผม ครับผมเดี๋ยวผมจะทดลองให้เพื่อนๆเบิ้งเนาะครับเนาะ ว่าจะหมุนดีขนาดใดครับผมหมุนดีครับ พอเพื่อนหมุนนี่เพิ่นก็หมุนนั่นๆใช่ป่ะ ย่ำเสียบปุ๊บกับหมุนเลยเด่นนั่น แต่ว่าฝืดครับผม นั่น นี่ครับฝืดแต่ว่าผมจะมาแกะมอเตอร์ออก ล่างแก๊สล่างหยังเนาะครับเนาะหยอดน้ำมันจักหน่อย ก็สิบ่ได้เป็นหยังมากมายเนาะครับเนาะ เดี๋ยวเราไปแกะกันเนาะครับเนาะไป หลังจากนั้นเราจะมาถอดฝากะโหลกหนาออกเนาะครับเนาะ ดึงออกมาเลยนี่ครับผม ครับ แล้วก็ นี่ครับผมน็อตข้างหลังนี่ครับ น็อตข้างหลังนี่ก็ต้องเอาออกนะครับ ถ้าไม่เอาออกเราก็ซ่อมไม่ได้ครับผมนี่ครับ โอ้เอาทำไมเว้ย นี่ครับผม วิธีถอดก็ง่ายๆครับ ดึงออกมาเลยครับผม คนว่าเป็นอย่างนอนครับผม <laughs> เอาครับเดี๋ยววันนี้ผมจะเปิดให้เพื่อนๆเบิ่งนะครับเนาะว่ามอเตอร์มันดังขนาดใดครับผมเอาถ้าฟังนะครับเด้อเดี๋ยวผมจะเปิด นี่ครับความดังของมันเนี่ยเขาต้องเปลี่ยนตัวนี้ออกนะครับผม ไปเดี๋ยว ลุยกันบัดนี้ ถอดไฟก่อนนะครับเด้อถอดไฟทุกครั้งก่อนจะซ่อมครับผมนี่ อันตรายครับผม <coughs> เดี๋ยวขัดอันนี้ก่อนให้มันออกง่ายๆครับผม จะได้ถอดแกนออกง่ายๆเนาะครับเนาะ เพื่อนๆทุกคนครับผม ไป มานี่เฮาคัดแล้วนะครับเฮาจะมาถอดน็อตตัวนี้4ตัวครับผม เดี๋ยวเขาจะมาถอดปิ่นตัวนี้ก่อนนะครับเนาะปิ่นล็อก เพื่อความสะดวกเฮ็ดง่ายๆเนาะครับเนาะ ออกแล้ว ครับผม นี่ปิ่นตัวนี้นะครับเนาะนี่ เก็บไว้ดีๆ ถอด โอ้เดี๋ยว ข้างหลังนี้ยังไม่ถอดเลย ปึ๊บ โอ้ เอ้ย โอ้มีปัญหาซะเลยบาดที่นี่ ถอดยากผมถอดออกแล้วนะครับเนาะถอดออกแล้วก็จะมีอยู่น็อตนี่ครับนี่ น็อต2ตัวนะครับนี่ ตัวนี้ กับตัวนี้นะครับเนาะ2ตัว เพื่อเขาจะถอดมอเตอร์ตัวนี้ได้นะครับเนาะอ่ะไปเดี๋ยวขันเลยครับ นี่ ออกแล้ว ออกเลยครับผมนี่ ครับ นี่ครับออกแล้วออกแล้วครับผม เดี๋ยวเราจะมาถอดน็อตตัวนี้เนาะครับเนาะ นี่ครับ นี่ ครับเพื่อนๆครับผมตอนนี้ผมถอดออกมาแล้วเนาะครับเนาะ สรุปแล้วว่าแกนของพัดลมฝาผนังนี่เพิ่นจะสั่นเนาะครับเนาะจะสั่น ก็คือข้างหน้านี่ส่วนบนนี่คือกันเบิดครับ แต่ว่าส่วนใต้มองนี่เกลียวนี่บ่มีเราต้องมาตัดตัวนี้ออกนะครับตัดเกลียวให้มัน เสมอกันเนาะครับเนาะ บ่ตัดก็ได้ตัดก็ได้ครับผมแล้วแต่ว่าบ่ตัดก็บ่เป็นหยังนะ บ่ตัดก็บ่เป็นหยัง เราก็ใส่ได้คือเก่าครับผมบ่ตัดก็ได้ แต่ว่ามันเกะกะตัวนี้บ่นะบ่เกะกะดอกเดี๋ยวผมก็สิดัดแปลงแบบ เอาอุปกรณ์บางสิ่งบางอย่างลบออกจากแกนตัวนี้นะครับเนาะข้างหลังเฟืองทรายเพิ่นเนาะครับเนาะไป เดี๋ยวไปเบิ่งกันเนาะครับเนาะไปเฮ็ดจังใดครับผมไป เดี๋ยว ครับผมเดี๋ยวนี้ผมก็ได้ค้อนมาแล้ว เดี๋ยวเราก็มาทำการตอกเลยครับปอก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 ออกเลย ฮึบบาดนี้ นี่ครับการเปลี่ยน โรเตอร์เปลี่ยนแกนจากโรเตอร์ครับเฮ็ดจังซี่นะครับเนาะนี่ บาดนี้ หาแนวทรงตัวบาดนี้ครับ เดี๋ยวก่อนหา แกนเก่ามาทรงออกนี่เห็นแล้วครับ นี่ นี่ครับ น่าจะรุดแล้วครับผม ออกเลยครับ ออกแล้ว บาดนี้เราก็ต้อง มาตอกตัวนี้เข้าอีกนะครับเนาะ แกนใหม่ เปลี่ยนแกนนี้ใส่เลยครับผม นี่ เดี๋ยวถ้าเบิ่งก่อนนะครับเนาะว่าจะได้ตัดแกนหรือบ่ตัด ถ้าบ่ตัดก็บ่กรีดดอกหน้าเนาะผมว่ามันบ่น่ากรีดดอกวะเบิ่งแล้วก็ได้ เดี๋ยว
แม่จ๋ามันสุกยัง
ครับผมตอนนี้ผมก็มาประกอบเขาเรียบร้อยแล้วนะครับเนาะนี่ประกอบตัวนี้เรียบร้อย เขาบอดี้ยังเรียบร้อยยังเหลือทั้งทึ่งนี่ครับท่านได้เขาเบิดครับผมกะนี่แหละครับผมนี่ครับ ซ้ำนี่ อันนี้ฟ้านี่ก็ปิดแล้วนะครับเนาะ บาดนี้เขาจะมาเสียบเบิงนะครับเนาะมาเสียบเบิงว่า มอเตอร์เพิ่นนี่จะหมุนหรือบ่ครับผมแต่ว่าผมเช็คแล้วพอดีเลยครับผมผมเช็คแล้วเรียบร้อยวันนึงนี่ เดี๋ยว สายเสียบนี่ผมก็มาเปลี่ยนใหม่เพราะว่าสายเก่าเพิ่นนี่ ต่อหลายหมองเอาเหลือครับผมนี่ฮะผมก็เลยมาเปลี่ยนใหม่ครับผม เปลี่ยนออกใหม่ ก็ของเจ้าของนะครับนี่ก็ได้ เดี๋ยวจะมาเสียบไฟลองเบิ่งนั่นเพื่อนครับผมมาเสียบไฟลองเบิ่งว่ามอเตอร์เพิ่น จะทำงานสะดวกบ่ ในผมจะมาชี้แจงให้ฟังนะครับนะชี้แจงก็คือ แกนตัวนี้เปลี่ยนใหม่ครับนี่แกนเปลี่ยนแกนบูทบ่ได้เปลี่ยนนะครับเนาะใส่ไปก่อนครับผมก็บูทเพิ่นยังใส่ได้อยู่ครับยังแน่นอยู่ เปลี่ยนแต่แกนเพราะว่าแกนเก่าเพิ่นสึกครับผมนี่ นี่ครับแกนเก่าเพิ่นนี่ นี่ครับเป็นห้อยอยู่นี่ครับนี่ นี่ครับเป็นห้อยอยู่หม่องนี้นะครับเนาะแต่ว่าข้างหลังหม่องนี้ยังดีเลยครับแต่นี่เป็นหม่องนี้มันหลวมครับผมหลวมมันดังคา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 น้ำเปิด ผมเปลี่ยนแล้วก็ได้มาลองเบิ่งนะครับเนาะ เดี๋ยวผมจะเสียบไฟลองเบิ่งนะ จะเสียบไฟนะครับเนาะว่าหมุนปกติบ่ครับผม นี่เสียบไฟแล้วกับปลั๊กตัวใหม่ เอาเบอร์หนึ่ง ได้การครับผมเพื่อน เบอร์สอง ได้การครับ เบอร์สามได้การเดี๋ยววันนี้มาสายเบิ้งเนาะครับเนาะมาสายเบิ้งกันนะ จะตั้งขึ้นเนาะขออนุญาตตั้งขึ้นก่อน ตั้งขึ้น ว่าเพิ่นจะสายดีหรือบ่ครับผมเดี๋ยวผมจะดึงอุ้ย ตกใจเบิดผมก็ได้โอ้ย เอาละแล้วผมจะสายเบิ้งครับว่ามันสายบ่ สายยุ่นเพื่อน ครับ ถือว่า ใส่ได้เนาะครับเนาะ ถือว่าก็ปกติดีอยู่ครับผมบัดนี้เอาละ ได้การ อันนี้แกนผมใส่แบบยาวเลยบ่ได้ตัดครับแกนเพิ่นมันก็สิเหลืออยู่ครึ่งเดียวนะครับนั่นอันนี้ยาวเลยครับผม ครับผม รายการอ่ะไปเดี๋ยว จังไดก็ขอปิดไว้ก่อนนะครับเนาะเดี๋ยวผมจะมาประกอบบอดี้ มอเตอร์ให้มันแล้วนะครับเนาะ ปิด แสดงว่าที่เบิ่งนี่สมบูรณ์แบบแล้วครับผม ครับผมเดี๋ยวถอดปลั๊กก่อนนะครับเนาะอึบนี่ มาเดี๋ยวผมจะมาประกอบ มอเตอร์ ก่อนครับผมบัดนี้ ครับผมได้ประกอบมอเตอร์ ตัวนี้ใส่ละ นะครับเนาะเดี๋ยวผมไปหาสิ่งส่วนผมมาประกอบกันครับผมตั้งใส่ในบุนี่ นะครับเนาะ บาดนี้ผมก็ประกอบเรียบร้อยแล้วนะครับเนาะประกอบเอาบอดี้ยังใส่เบิดเรียบร้อยตะแกรงหน้าหลังใบพัดนะครับเนาะ ใส่เรียบร้อยเดี๋ยวบาดนี้ผมจะมาลองเสียบปลั๊กเบิง จะลองเสียบปลั๊กดูว่ามันจะหมุนไหม เราจะลองเบิงนั่นเพื่อนครับผม ลองดูที่เสียบแล้วบาดนี้ เอาเบอร์หนึ่ง เบอร์หนึ่งหมุนครับผม แสดงว่ารายการอยู่ครับผม เบอร์หนึ่งหมุนนะครับเนาะ เบอร์สอง นั่น ครับลุล่วงไปได้นะครับเนาะพัดลมตัวนี้ เบอร์สาม โอเคครับผม เปลี่ยนแต่แกนอย่างเดียวนะครับเนาะเปลี่ยนแกนใหม่ เศร้าดังครับอันนี้เงียบ เลยครับผม พัดลมติดฝาผนังครับผม เป็นอันว่าเสร็จสิ้นนะครับเนาะเรียบร้อย ครับผม เรียบร้อยเรียบร้อยอึ๊บโอ้ยผมก็เสียวๆกันนี่ครับนี่มันก็ นะครับเนาะนี่ เดี๋ยวมาสายเบิ้งนะครับเนาะ สายเบิ้งฮึบ สายแล้วครับบัดนี้ ครับผมสายแล้ว บาดนี้ แสดงว่าเสร็จสิ้นนะครับเนาะการซ่อมพัดลมติดฝาผนังมื้อนี้ จากเพิ่นบ่หมุนเพิ่นฝืดนะครับเนาะหมุนบ่ไหว ได้เปลี่ยนแกนตัวใหม่ลงให้เพิ่นครับผมบัดนี้เอาแสดงว่าเสร็จแล้ว พัดลมติดฝาผนังยี่ห้อฮาตาลินะครับเนาะ รุ่นก็เก่าๆจักหน่อยครับผม คลิปนี้ก็มีหยังมากมายเนาะครับเนาะก็มีซ่อมพัดลมฝาผนังให้เพื่อนๆเบิ่ง บัดนี้คลิปนี้ก็ขอ จบคลิปแค่เพียงส่ำนี้นะครับเนาะเพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ช่องนากรอบพระ ผู้ใดอยากเอาไปเฮ็ดไปซ่อมก็เบิ่งเอาเป็นตัวอย่างเล็กๆน้อยๆเนาะครับเนาะพอได้ซ่อมได้เฮ็ดได้ก็อยู่ได้แล้วครับผม ครับผมคลิปนี้ก็ขอจบส่ำนี้ก่อนกดไลค์กดแชร์ช่องนากรอบพระแน่เด้อครับผมสวัสดีครับ